ครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้น้องช้างช้างชื่อจริงว่าอะไรลูก ธนวัฒน์ปไหนป.5 ธนวัฒน์ซื้อตัวนี้ไป 20 บาท แล้วก็ไหมล่องหน 20 บาทเป็น 40 บาททำให้มันลอยได้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้น้องช้างทำดูอย่างนี้ยังไม่ได้สอนเลย จะสอนตอนนี้เลย ช้างเอานิ้วชี้มาเร็วนิ้วชี้ข้างขวา แต่ไอ้ตัวไหมล่องหนไว้เข้าใจไหมครับ ทำไว้ตรงเล็บ เอาอีกข้างหนึ่งมาจับ ไหมยัง อ้าวขึ้นมาเอานิ้วขึ้นมาอย่างนี้นิ้ว พันไปที่นิ้วอย่างนี้นะหมุนแล้วพันไปที่นิ้ว โอเค ตึงยัง ค่อยๆจับดึงปึ๊บดูช้างใจเย็นนะอย่าเพิ่งปึ๊บวับ แสดงว่านิ้วข้างนี้มันไม่ตึงพันอีกรอบหนึ่งเข้าใจไหมครับ ใจเย็นๆนะครับเด็กมันเพิ่งหัด ปึ๊บช้างใจเย็นขึ้น ปึ๊บมันทำได้3เส้นนะครับทางกูจะปล่อยมือแล้วใจเย็นปึ๊บช้างปล่อยไว้ที่เก่า วางไป ปึ๊บว้าวเดี๋ยวแพนไปที่คนดูด้วยครับน้องแพนไปคนดูด้วยแพนไปที่คนดูหน่อยนึงอ๋อคนมาดูเยอะเลยเห็นไหม ว้าวเป็นไงช้างแยกไหมลูก แล้วแพงไหม40 บาท ขายเด็กอย่าขายแพงมากครับขอร้องนะครับ40 บาทก็ถือว่าเยอะแล้วแค่นี้ก็เก่งแล้วครับช้างสวัสดีผู้ชมหน่อยแล้ว สวัสดีครับ โอเค